สวัสดีครับ ผมสุธีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเตรียมตัวนะครับสำหรับในอาทิตย์หน้านะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามอธิบายนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายและปฏิบัติได้จริงนะครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการลงทุนและการเก็งกำไร นะครับผมเอาละนะครับ วันนี้นะครับเริ่มต้นแบบ basic ก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของ Set Index ของเรานะครับ ซึ่ง Set Index ของเราเนี่ย ภาพที่คุณเห็นนะครับที่ผมเปิดนะครับก็คือกราฟ week นะครับสำหรับ Set Index คือ 1 แท่งเทียนนะครับเท่ากับ 1 สัปดาห์นะครับ ซึ่ง จากที่ทุกท่านเห็นนะครับ มันก็เป็นรูปแบบของขาลงนะครับ ใครๆก็บอกว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ว่า ในหลาย ๆ คลิปที่ผมได้อธิบายในส่วนของกราฟ week ไปบางส่วนนะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าเขตดูระดับ oversold นะครับ คือมันโดนขายมารุนแรงมาก ๆ นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความตกใจ panic sell แล้วก็ข่าวร้ายก็ตามนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับก็คือหุ้นนะครับทุกตัวจะราคาถูก นะครับ หลังจากนั้น นะครับเมื่อมันเข้าเขต oversold ในระดับ week นะครับยิ่งเป็น oversold divergence เหมือนภาพด้านซ้ายมือที่ผมกำลังจะชี้ให้เห็นตรงนี้นะครับ ยิ่งทำให้ บ่งบอกได้ว่าตลาดนะครับการลงตลาดเนี่ยมีโอกาสจบรอบไปละนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะขยับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ในรอบนี้นะครับมันก็อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่ามันลงมา oversold แล้วนะครับ แต่มันไม่เหมือนตรงนี้นะครับ ที่มัน oversold นะครับ แล้วดูเหมือนกับว่าจะมีลักษณะของ divergence เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ oversold ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปทันทีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับในการเข้าไปดูตลาดนะครับ เราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเมื่อเราเห็นภาพตลาดแบบเนี้ยนะครับ เราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงนะครับ เราต้องทราบก่อนว่า เราจะทำยังไงกับเงินของเรานะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างในส่วนของผมเองนะครับ ผมเห็นแบบนี้นะครับ อย่างในรอบที่ผ่านมาตรงนี้นะครับ มันมี divergence นะ ดีดกลับขึ้นไปแต่ทำหลุดตรงนี้มานะครับ ก็บ่งบอกว่า divergence ตรงนี้มันพังไปละ มันเป็นขาลงไปละนะครับ แต่พอลงมาระดับ oversold นะครับ แล้วก็เกิด circuit breaker 3 ครั้งติดต่อกันนะครับ ประกอบกับ GDP ประเทศไทยติดลบนะ ผมชอบพูดเรื่องนี้ประจำนะครับว่าเป็นองค์ประกอบ ในมุมมองความคิดของผมเอง ความเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามองค์ประกอบมันครบนะครับ ก็คือ week มัน oversold ใช่ไหมครับ ลองไปเปิดมันดู มันก็ oversold แล้วใช่ไหมครับ แต่แค่มันไม่มี divergence นะครับ แต่ที่ทำให้ผมวางกลยุทธ์ในส่วนของตัวของผมเองก็คือว่าผมรู้แล้วว่าตรงบริเวณแถวแถวพันต้นๆเนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะว่า มันเฉลยมาหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าเป็น GDP ติดลบ และอื่นๆ ส่งออกติดลบ นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจมีปัญหานะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะเลยจะยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของแผนการของผมเองก็คือว่า ในส่วนของหุ้นนะครับ ที่เป็นลักษณะของการลงทุนเนี่ย ผม ก็จะมองหาหุ้น นะครับ ที่เป็นหุ้นที่มีกำไรอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปิดโควิดไปก็ตามนะครับ ดังนั้นเมื่อผมเห็นภาพ SET Index เป็นแบบเมื่อกี้ นะครับ ที่เป็นระดับ 1 สัปดาห์ 1 week นะครับ แต่ระดับ oversold ไปแล้ว มันก็ oversold ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมเห็นแล้วว่า หลังจากนี้ไปผมจะวางแผนเพื่อการเข้าซื้อสะสมนะครับ สำหรับหุ้นที่มีกำไร โดยที่ผมจะใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือ ที่หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ก็คือ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีพอร์ตมูลค่าพอร์ตเงินสดบวกหุ้นนะ เกิน 500,000 บาทขึ้นไป จะสามารถใช้ตัว Trade Master นี้ได้ ที่ท่านเห็นก็คือตัวของ Fin Chart นะครับ และเส้นต่างๆนะครับ ก็คือ PE band นะครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า ผมจะเข้ามาดูความเสี่ยง โดยใช้ตัวของ PE band ตรงนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่าในบางครั้งนะครับ PE เฉยๆเนี่ย 40 เท่า 50 เท่านะครับ มันทำให้เราตัดสินใจไม่ถูกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในความเห็นส่วนตัวคือมันแพงมาก ทำไมมันขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ ถ้าในปัจจัยพื้นฐานเขาก็จะบอกกันว่า อ๋อ มันมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ ในตลาดมีความเชื่อว่ามันจะมีโอกาสเติบโตขึ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรจะพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงเนี่ย มันไม่จำเป็นนะครับ เราดูว่าตลาดเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยเขาคิดกันยังไงมากกว่านะครับ คุณถึงจะได้เงินนะครับ ไม่ใช่เหตุผลถูกต้อง นะครับ แต่เป็นเหตุผลที่ มันสมเหตุสมผลพอที่จะให้หุ้นขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่าง นะครับ เช่น คาราบาว คาราบาวเนี่ยใครๆก็รู้ขนานนาม PE แพงมากนะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันก็อยู่บนเส้นบริเวณเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดง เส้นสีแดงข้างล่าง PE อยู่ 4 โทษครับ 35 เท่า ถือว่าแพงถูกไหมครับ แพงมากๆนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่นั่นแหละ ถูกไหมครับ หรือ ในช่วงที่ผ่านมาก็คือ JMart นะครับ JMart PE ตอนนี้อยู่ ขึ้นไปแตะสูงสุดที่ 33 เท่าตรงนี้นะครับ 33 เท่า แต่ตอนนี้อยู่บริเวณ 25 เท่านะครับ 24 25 เท่า ก็ถือว่าแพงนะครับ ถูกไหมครับ แต่ก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ อีกตัวหนึ่ง JMT นะครับ JMT ตรงตัวนี้นะครับ PE อยู่ 37 เท่า แต่ก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ มันจึงเป็นที่มาที่ว่าในบางครั้งนะครับ เมื่อตลาดเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องของ การเติบโตของหุ้นตัวไหนๆหรือกลุ่มไหนๆก็ตามนะครับ เขาจะให้ค่า PE ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่า มันซื้อได้หรือไม่ได้ณ PE ระดับ 20 30 40 เท่าเนี่ยนะครับ มันจึงบังเกิดตัว PE band ที่มาช่วยเหลือเรานะครับ อย่างตัวของ JMT นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่า เส้นที่ทุกท่านเห็นนะครับ ทั้งหมดมี 5 เส้นเนี้ยนะครับ ให้จำแบบง่ายๆ คือสีเขียวเนี่ย คือค่ามาตรฐานในช่วง 5 ปีย้อนหลัง ก็คือไม่ถูกไม่แพงนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆ คือไม่ถูกไม่แพง สีแดงบนนะครับ คือเริ่มแพงละนะครับ สีขาวบนแพงสุดๆ แดงล่าง ก็ถูกนิดหน่อยนะครับ ก็ถูกอยู่นะครับ ขาวล่างถูกสุดๆนะครับผม เอาละนะครับ เมื่อเราเห็นละเราวิเคราะห์ทุกอย่างละว่าเอาละตลาดตอนนี้เขาโฟกัสไปในทิศทางหุ้นที่มีโอกาสเติบโตหลังโควิด แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งมีโอกาสทำกำไรได้สูง ดังนั้นนะครับ จึงเลือกหุ้นที่ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ และเรามาดู PE band กัน ผมยกตัวอย่างหุ้นที่ผมแนะนำละกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว TU นะครับ ที่ผมได้แนะนำมานะครับ ท่านก็จะเห็นว่า TU กำไรมันเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ PE band มันก็จะชี้ขึ้นหมดนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าความเสี่ยง มันอยู่ระดับไหน มันอยู่ระดับระหว่าง ถูกแล้วนะกับถูกสุดๆ แปลว่าโซนนี้อันตรายไหมครับ ไม่อันตรายเลย ดังนั้นนะครับ มันจึงเป็นที่มาว่าถ้าแผนของผมเองเนี่ยผมก็บอกว่าเอาละถ้าตลาดลบวันไหนผมก็จะเข้าซื้อ แบ่งไม้เข้าซื้อ ซึ่งจริงๆผมก็เข้าซื้อไปแล้วนะครับ 14.2 นะครับ ก็บอกต้นทุนไปเลยละกันนะครับ จริงๆก็เล่นมาหลายรอบแล้วล่ะครับ ในโซนบริเวณนี้ นะครับ เอาละ 14 ตรงบริเวณนี้นะครับ ณ ราคาปิดวันศุกร์ 13.9 แพงไหม ไม่แพงนะครับ แปลว่าณโซนบริเวณนี้ในเมื่อมันถูก คุณสามารถวางกลยุทธ์ได้ทั้ง2แบบ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสะสมเพื่อการลงทุนหรือการเก็งกำไรก็ตาม โอกาสแพ้หรือยับเยินนะครับ มีน้อยมาก ดังนั้น ส่วนตัวผมจะเลือกตัวนี้เข้าไป หรือ CHG โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับกำไรในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นนะครับนี่ใครๆไปเปิดดูงบก็ได้นะครับไปดูใน Google ก็ได้ครับมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วราคาล่ะนะครับถ้าดูจาก PE band ณตรงนี้นะครับก็บอกว่า ฉันอยู่ในระดับที่ถูกอยู่นะ ถูกอยู่นะดังนั้นถ้าหากว่าคุณจะวางกลยุทธ์บริเวณนี้ในการลงทุนเก็งกำไรหรือเทรดก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับแบบนี้แหละครับที่ผมจะเลือกเข้ามาในพอร์ตเพราะว่าอะไรนะครับบางทีเราอาจจะทัน stop loss หรือไม่ทัน stop loss ก็แล้วแต่ ในเมื่อเราเห็นแบบนี้ ผมใช้คำว่าโอกาสที่เราจะเสียหายหนักๆหรือพังทลายของพอร์ตมันแทบจะไม่มีนะครับหรือโอกาสน้อยมากๆนะครับดังนั้นก็จะเป็นตัวที่ เลือกเข้ามาเพื่อจะกำหนดกลยุทธ์อะไรก็ได้นะครับผม หรืออีกตัวล่ะ BCH นะครับ โรงพยาบาลบางกอกเชนนะครับก็แบบเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับก็อยู่ในระดับที่ถูกแล้วนะครับอันนี้คือถูกสุดๆมันผ่านจุดถูกสุดๆมาละนะครับก็แปลว่าอะไรครับพอมันอยู่ถูกกว่าเส้นมาตรฐานเยอะๆอย่างเงี้ยครับโอกาสที่เราจะแพ้จริงๆเนี่ยมันน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือกหุ้นแบบนี้นะครับในการเข้าจะไปวางกลยุทธ์ในส่วนของการเก็งกำไรก็ดีลงทุนก็ดีนะครับ เอาละนะครับสรุปกลยุทธ์ของผมนะครับที่แนะนำนะครับก็คือว่า1นะครับอันนี้เรื่องเดียวครับวันนี้ก็คือ ควรที่จะเลือกหุ้นที่มีกำไรเข้าพอร์ตนะครับ แล้วก็ มาดู PE band ว่าตอนนี้เนี่ยณระดับราคานี้เราอยู่กันตรงไหน แล้วสามารถกำหนดกลยุทธ์อะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ถึงจะ action วางแผนนะครับของตัวเองนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเรา ไม่มีใครรู้ 100% นะครับ ว่า ใคร ว่าตลาดเนี่ยจะลงไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่ง สำคัญของเราก็คือการวางกลยุทธ์นะครับซึ่งมันไม่จำเป็นต้องรู้นะครับแต่รู้ว่าความเสี่ยงณปัจจุบัน มันต่ำนะครับดังนั้น ก็ต้องถ้าหากว่าเราเลือกหุ้นที่มีกำไรเติบโต ก็มีโอกาสชนะสูงอยู่แล้วนะครับหลังจากสถานการณ์เลวร้ายโควิดจะผ่านไปนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับกลยุทธ์หุ้นนะครับ ยังไงก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนขอบคุณครับ